สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อาจารย์ต๋อง Karma Tarot นะครับ ผมอาจารย์ต๋องนะครับ ก็เข้ามาสู่การทำนายดวงนะฮะประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ 2565 นะครับ จะเป็นการทำนายแบบ general reading นะฮะ ก็คือจะเป็นในส่วนของการงาน การเงินสุขภาพความรัก แล้วก็แนะนำในส่วนของเกร็ดการทำบุญ และมีเลขนำโชคให้คุณลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้ด้วยนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีสามารถฟังทั้ง2อันก็ได้นะคะ เพื่อความแม่นยำมากที่สุดนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านมาบอกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ในส่วนของเรื่องดีๆ รับฟังไว้นะครับ ให้มันเป็นพลังบวกให้กับตัวท่านนะครับ แต่ว่าถ้าอันไหนมันฟังดูแล้วดูเครียดดูน่ากังวลใจ ให้คิดซะว่าผมเล่านิทานให้ฟังขำๆ อย่าไปคิดอย่าไปวิตกกังวลกับมันมากนะครับ ลองเข้าสู่การทำนายดวงกันดีกว่าครับ ประจำเดือนนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนา ราศี เมถุนนะครับ ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายนจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะฮะ ยังมีเรนจ์ที่ผู้ที่เกิด อยู่ในช่วงนี้อยู่ก็ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ แม้ว่าจะย้อนหลังก็ตามนะครับ หรือว่าจะล่วงหน้าก็ตามมีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับผม Happy birthday to you นะจ๊ะ มา เริ่มต้นกันดีกว่านะครับสำหรับชาวลัคนา ราศีเมถุนเดือนกรกฎาคม 2565 จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะครับ มา ใบแรก Knight of Wands นะฮะ Prince of Wands ขึ้นมา The Fool Eight of Swords Princess of Cups Seven of Pentacles Prince of Cups นะครับ Prince of Swords สุดท้ายครับ Two of Cups ไพ่ในเชิงที่ค่อนข้างที่จะดีซะส่วนใหญ่นะครับ มาเริ่มต้นกันเลย ในเดือน กรกฎาคมสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ คุณน่าจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับ หรือว่า ได้ทำอะไรริเริ่มทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นในเชิงที่ค่อนข้างที่จะบวกสำหรับตัวคุณค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยพยายามอย่างแรกเลยนะฮะที่แนะนำเลยต้องพยายามวางแผนในส่วนของเรื่องการงานให้มากๆนะครับ แล้วก็เรื่องการที่ทำงานอะไรเนี่ยควรที่จะต้องมีABC รองรับไว้เสมอนะครับ สิ่งที่คุณกำลังรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังจะได้รับตามที่คุณอยากจะให้มันสมหวังตามนั้นนะครับ น่าจะมีข่าวดีในเชิงเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีในส่วนของเรื่องเงินที่แบบเป็นตกเบิกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าช่วงนี้อาจจะมี work and travel เกิดขึ้นด้วย คือในการทำงานคุณอาจจะได้ทำงานไปด้วย แล้วก็มีการเดินทางนะครับ ไปท่องเที่ยวอะไรหลาย ๆ ที่เกิดขึ้นมาด้วย เพราะว่าไพ่การเดินทางโผล่ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ น่าจะต้องมีการเดินทางอย่างชัดเจนเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับ อาจจะมีปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามารุมเร้าอยู่บ้างนะครับ ช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังนะครับ แต่ว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยคุณก็ take action นะครับ แก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวของตัวคุณเองนะครับ ในเชิงที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อย อาจจะมีเรื่องที่เข้ามาหงุดหงิด หรือว่าทำให้ไม่สบายใจเกิดขึ้นอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าปัญหานั้นก็จะได้รับการแก้ไข ไปได้อย่างโอเคเลยทีเดียวนะครับ อาจจะได้รับโอกาสนะครับจากทางผู้ใหญ่ช่วยเหลือในทิศทางที่มันค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการช่วยเหลือจากคนรักของคุณก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วในช่วงนี้นะครับ ก็จะมีคนที่เข้ามาเป็น partner มาช่วยเหลือคุณในเชิงที่ค่อนข้างดีทีเดียว ช่วงนี้อารมณ์จะค่อนข้างอ่อนไหวนิดนึงนะครับในการทำอะไรในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่า sensitive กับเรื่องอะไรไม่เป็นเรื่องมากจนเกินไปนะครับจนทำให้คนรอบข้างเกิดอาการหงุดหงิดได้นะครับ ในส่วนของใครที่ตกงานอยู่หรือกำลังหางานใหม่มีทิศทางที่จะได้งานนะครับน่าจะมีข่าวดีช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมนะครับจะได้รับในเชิงที่ค่อนข้างบวกพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ใครที่เป็นเจ้าของกิจการอยู่กำลังทำงานหรือว่ามีการ take action หรือว่าวางแผนทำธุรกิจนะครับน่าจะมีข่าวดีในเชิงนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็งานของคุณในช่วงนี้จะเจอลูกค้าเข้ามาค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับก็ยินดีด้วยนะครับในเรื่องการทำธุรกิจของคุณในช่วงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับไปในส่วนของเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่าการเงินอย่างที่ผมบอกไปว่าช่วงนี้ จะต้องมี work and travel มันแลกมาแน่นอนครับว่าอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอาจจะเป็นการซื้อของกระจุกกระจิกนะครับซื้อของเข้าบ้านก็ได้นะครับหรือว่า อาจจะเป็นในส่วนของเรื่องรอเงินตกเบิกหรือว่ารอเงินอะไรบางอย่างอยู่มีเงินโบนัส ช่วงนี้ยังมีอยู่โบนัสบ้างไหมนะถ้ามีด้วยก็ดีใจด้วยน่าจะมีการได้รับข่าวดีในเชิงเรื่องเงินของคุณเกิดขึ้นมาบ้างนะครับในช่วงนี้แล้วก็ถ้าท่านใดที่ มีรถมีราอยู่เนี่ยช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องรถลาของคุณเกิดขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมเนื้อเตรียมกระเป๋าตังค์ไว้ให้ดีๆนะครับว่าจะมีค่าใช้จ่ายเหล่านี้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ ท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวเนี่ยช่วงนี้มีเกณฑ์การเจ็บป่วยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่มันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้เนอะ นะฮะต่อมาเป็นในส่วนของเรื่องสุขภาพของคุณบ้างดีกว่าสุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศี เมถุนเนี่ยช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาในส่วนของเรื่องกล้ามเนื้อขาครับการยืนนานปวดช่วงบริเวณช่วงน่องอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับต้องดูแลร่างกายตัวเองด้วยระวังนิดนึงเรื่องการมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวช่วงนี้คุณเหมือนอาจจะนอนพักผ่อนไม่เพียงพอหรือมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่มันคิดเยอะจนทำให้เหมือนบางทีมันไม่มีการโฟกัสอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยเกิดขึ้นจนทำให้เกิดการแบบเผลอเลออะไรบางอย่างเกิดขึ้นเดินลื่นตกบันไดเดินชนนู่นชนนี่อะไรเกิดขึ้นต้องระวังหน่อย ระวังในส่วนของเรื่องของมีคมด้วยนะครับแล้วก็ ยิ่งการเข้าครัวอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังไว้ให้ดีๆนะครับการขับรถในช่วงนี้ไม่มองว่าเป็นอุบัติเหตุนะถ้าเกิดเป็นอุบัติเหตุเนี่ยก็เกิดเป็นแบบเหมือนเฉี่ยวชนแต่ว่าคนไม่บาดเจ็บก็ต้องดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะครับระวังเรื่องการขับรถเร็วถนนลื่นฝนตกอะไรอย่างเงี้ยให้ดีๆนะครับแล้วก็ระวังปัญหาเกี่ยวกับสายตานะครับอาจจะเป็นตาแดงตาอักเสบตากุ้งยิงเหล่านี้เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันช่วงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยในเรื่องการเอามือมาขยี้ตาอะไรอย่างนี้นะครับอย่างอื่นอุบัติเหตุร้ายแรงจนถึงขั้นเลือดตกยางออกเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะมียังอยู่ในเกณฑ์ที่สบายใจได้แต่มีเกณฑ์น้ำหนักขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับก็มันออกกำลังกายนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะฮะ ต่อมาไปในส่วนของเรื่องความรักกันบ้างดีกว่า ความรักสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้าง เมถุนคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง มีเกณฑ์นะครับที่จะได้เจอคนรักแต่ว่าอยู่ไกลกันไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับแล้วก็อาจจะทำให้คุณแบบรู้สึกว่ามัน เพราะว่าคุณเวลาคุณมีคนรักที่คุณอยากจะได้แบบคนที่อยู่ใกล้ด้วยตลอดเวลาแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้คุณเนี่ยมันเลยทำให้คุณแบบมีความลังเลมีความภาวะพะวงใจว่าแบบจะคบดีไหมอะไรประมาณนี้หรือตัวคุณเองอาจจะกำลังคบใครคบซ้อนอยู่หรือเปล่านะครับสามารถสลับกันได้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็ณตอนนี้ผมมองว่าคุณกำลังรอคอยคนรักที่จะเข้ามาเติมเต็มกับชีวิตคุณซะอย่างแบบจริงจังซะทีเดียวนะครับในช่วงนี้นะฮะ ต่อมา เป็นในส่วนของสถานะคนที่เป็น complicated กันบ้างดีกว่า คนที่ complicated เนี่ยในช่วงนี้ผมมองว่าความรักของคุณนะอยู่อาจจะมีการแอบทำหรือว่าทำอะไรบางอย่างลับหลังกันเนี่ยช่วงนี้ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีๆนะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเกิดขึ้นมีเกณฑ์การได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในเชิงบวกนะครับค่อนข้างที่จะดีแต่ว่า ระมัดระวังในส่วนของเรื่องการฉุนเฉียวระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์เรื่องการแบบ พูดคุยอะไรเงี้ยให้ระวังไว้นิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ต่อมา เป็นในส่วนของคนที่เลิกลาไม่ใช่ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับอาจจะมีเรื่องกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ คนที่เป็น หัวหน้าครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาใจใส่ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีการที่ได้รับนะครับหรือว่ามีการทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันซึ่งมีเกณฑ์ที่ไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะบวกนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ได้รับเงินที่ก้อนที่จะใหญ่พอสมควรนะครับอาจจะมีข่าวลือข่าวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดหงุดใจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณแอบไปส่องมือถือแฟนหรือว่าแฟนแอบไปส่องมือถือคุณจนทำให้แบบ รู้สึกเอ๊ะมีอะไรกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่จริงๆไม่น่ามีอะไรหรอกครับหยุมหยิมอย่าไปคิดอะไรมากมายนะครับ อ่ะต่อมาเป็นคนที่เลิกลากับคนรักไปแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย เลิกลาไปเพราะด้วยตัวคุณเองเจ้าชู้หรือเปล่าจ๊ะ <laughs> ลองดูนะครับแต่ว่าเท่าที่มองดูนะผมมองว่าน่าจะโอกาสที่จะกลับไปอยู่ในสภาพเดิมค่อนข้างที่จะยากแล้วครับแล้วก็ควรที่จะ move on กับสถานะ status ตรงนี้ไปแล้วเพราะว่าคนที่คุณเขาคบด้วยเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเหมือนทนหรือว่าไม่อยากจะอยู่ในสภาวะอย่างนั้นแล้วแล้วเขาเลยเลือกที่จะเดินออกมาจากตรงจุดๆนั้นซะมากกว่านะครับ move on ก้าวเดินออกมาได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ เรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle กันมาดีกว่า ไพ่ Oracle จะแนะนำอย่างไรบ้าง ถ้าคนที่เพิ่งเริ่ม คุยกันนะครับผมมองว่าน่าจะได้เริ่มศึกษาได้เริ่มอะไรกันบางอย่างไปในเชิงที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับแล้วก็คนที่เขาจะเข้ามาต่อจากนี้ผมมองว่าเขาเรียกว่าคุ้มค่าที่จะรอหรือว่าคุ้มค่าที่จะเสี่ยงที่จะคบด้วยนะครับก็ลองปรึกษาลองคุยลองให้โอกาสเขาดูนะครับเขาอาจจะเป็นคนที่นิสัยดีมากๆคนคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูส่วนของเรื่องเลขนำโชคกันมาดีกว่า เลขนำโชคสำหรับชาวลัคนา ราศี เมถุนมีเลขอะไรบ้าง โอเค เลขที่ออกนะครับมีเลข0เลข2เลข8นะครับ0 2และ8นะครับถ้าจะเสี่ยงโชคให้เสี่ยงโชคกับผู้ชายวัยกลางคนนะครับจะนำโชคมาให้นะครับประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของเรื่องเกร็ดการทำบุญสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในช่วงนี้เนี่ยผมให้ทำบุญกับเด็กนะครับอย่างแรกเลยทำบุญกับเด็กจะดีมากๆ2ถ้าคุณเดินทางไปต่างจังหวัดต่างที่ต่างแดนคุณไปทำ ที่นั่นนะครับไปจังหวัดนั้นไปทำบุญที่นั่นได้จะยิ่งดีมากๆนะครับแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์มูลนิธิสัตว์เจ็บป่วยหรือว่าบ้านสัตว์ที่เขาปล่อยทิ้งขว้างๆหรือว่าที่เขามีการรับบริจาคเงินในส่วนของเรียกการเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยได้ก็จะดีเอาที่ คุณสบายใจแล้วก็คุณแบบ โอเคนะกำลังทรัพย์ที่คุณเพียงพอก็จะดีมากๆนะครับประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ